ดีเกาเพื่อโรคเกาเพื่อคุณโรคเกาเป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงส่งผลให้มีอาการปวดแสบร้อนวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลันดีเกาอุดมไปด้วยรีมันเนรูตหรือเซกตียาสมุนไพรจีนโบราณผสันกับแดนดีไลออนและแกลนรเดอร์มาดูซีดมหรือเ um, ห็ดลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไตและช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้นทั้งยังมีบลูเบอรี่ฟรุตหรือเกากีอันดดมไปด้วยสารฟาาวนอยด์โพลีฟีนอลแคโรทีนและไพราโซช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบเสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูกและยังมีขมิ้นชันกระชายดำที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกายโดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วยให้ดีเกาได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ีเาเกพื่อโรคเกา่าเพื่อคุณ